ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอิแตะพาซิ่งครับ อีกคลิปหนึ่งครับของวันที่ห้า เอ้ย วันที่แปดเนี่ยเหรอ โอ้ ขอโทษขออภัย วันที่แปดของการทำงานพักเที่ยงครับ ช่วงพักเที่ยง ทางหนืดๆครับ ขี้เลน ขี้เลน
สู้ เฮ้ยอย่าพาวพาวไปใส่
<laughs> หลังจากการพักเที่ยงครับ หลังจากห่างหายไปแปดวัน นี่เข้าวันที่แปดแล้ว
เอาแล้วเว้ย
เอ้า ไปไหน อุ้ย
กลับแล้วบ่ไหว
บ่
บ่ได้
เออ
ยืนบ่ได้
โอ้ นู่นครับ ไม่สู้เลย ว่าจะมาถ่ายคลิปกลับบ้านแล้ว สู้ไม่ได้ ทางหนืดๆ ชันๆ วกวน ฮะ
ตายแล้วเอาบ่บุญกันที่เก่า
หลังจากพักกินข้าวเที่ยงเสร็จเนาะ ก็ลุยงานกันต่อครับ ฟ้าฝนก็มืดครึ้มมาอีกแล้ว เข้าวันที่แปดครับของการทำงานของ โคโมสุ พี ซี สองร้อยรุ่นห้า ทีมงานของ น้าหรวดรุ่งเจริญครับ ก็บ่อดินชันๆทางหนืดๆครับ จ้วงให้ลึก จ้วงลึกๆไปเลย เอาให้สุดคอ โอ้ย จ้วงให้ลึกก็น้ำไม่ออก อยู่กับ ซีรีส์ห้าร้อย จานเอ็มครับ ควันขโมง อ่าจ้วงลงไปจ้วงลงไป เอาให้ได้ลึกที่สุดอ่ะ ดินเนี่ยก็ลงไปเอาชั้นสามได้อีกนะครับเนี่ย เหมาะสำหรับถมที่สร้างบ้านเนาะ สำหรับดินดินสระแบบนี้ อ่าซีรีส์ห้าร้อยครับขึ้นบ่อทางเนินๆ ไปแล้วอ่า ไม่ได้ ไปลูกพี่ไป ไปเจอทางเดินๆไป อ่า เสียงดังฟังชัด ไปยาวไป สบายสบาย อ๋อ โอ้สับสองเลย อ่า ไปแล้ว สบายสบายครับ สำหรับซีรีส์ห้าร้อยสับสามอีกโอ้โห มาดูเบอร์ห้าน้องฟ้า สำหรับหัวหน้าเอเนาะ จะขึ้นได้กับเขาไหม <laughs> โอ้ ช่วงลงไปยังไม่มีน้ำออกเลย บังคับ control โดยจานเอ็ม ไปดูอีกมุมหนึ่งครับ ครับทางขึ้นก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับทางขึ้นเนินๆชันๆ แล้วก็เลี้ยวรถ หัวหน้าเอว่าไงอ่า โอ้ อ่าสู้เขาสู้เขาหัวหน้า โอ้โห ควันกระโมงโฉงเฉง มาเลย ถึงจะเก่าแต่ก็ อย่าหมดนะอย่าเฮ้ย สับสองพ่อลูกพี่ <laughs> เอา กดลูกพี่กด เออ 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 เอา โอ้ ไฟไหม้รถโอ้ยพี่น้องไฟไหม้รถ เออ นึกว่าแต่เตาย่างไก่เลย โอ้ <laughs> ผ่านไปแล้วหลังจากเราพักกินข้าวเที่ยงเนาะ อ่าแมคโครก็ได้เริ่ม ทำงานกัน สำหรับ เข้าวันที่แปดครับ แต่ทำงานได้สี่วันหยุดไปสี่วัน เออ จานเอ็มก็ทำ ทางรอรถดำ รถดำยังไปลงดินอยู่ จานเอ็มก็ทำ ทางไว้รอก่อน ทางก็เหนืดธรรมดาครับว่าฝนลงมาตลอดเมื่อคืน วันนี้ก็เท่าแก่พาลูกน้องมาวิ่งเลย เพราะว่าหยุดจะหยุดงานนานไปหน่อย ไม่ไหว อ่า เคลียร์ทางหน่อยตรงไหนมันหนืดๆก็ ตกแต่ง ถนนหนทางให้มันดูดีหน่อย อืม อ่า ทำทางไปเรื่อยๆก่อน ก็รถไถก็จะอยู่หน้างานนั่นแหละครับเนี่ย เอาแมคโครทำเลย รอรถดำ หลังจากที่เรา พักกินข้าวเที่ยงไป อ่า ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆลูกพี่ โอ้มาเอาไม้ด้วย อ๋อ ทำมาแค่เนี้ย มาเอาไม้นี่นะ โอ้ นึกว่าจะทำให้มัน ขึ้นมาให้หมดเนี่ยจังหวะเลี้ยวจุดนี้ครับเนี่ย มันจะขึ้นยาก ดินมันจะหนืด ทางขึ้นมันก็จะขึ้นยากนะ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ